สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ มาดูต้นชวนชม ที่ผมใช้ปุ๋ยหมักแหนแดงเป็นดินปลูกครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีครับ การแตกใบถือว่าดีเลยครับ ใช้ปุ๋ยหมักจากแหนแดงสด ผสมกับแหนแดงตากแห้งอีกทีครับ นี่ก็เป็นต้นชวนชมที่เพื่อนให้มาครับ เลยเอามาทดลองใช้กับดินปลูกแหนแดง ก็ตัดทิ้งไว้จนแผลเขาแห้งสนิท ค่อยเอามาชำครับ เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันครับ เป็นการทดลอง นี่ก็เป็นแหนแดงตากแห้งครับ แก้วพลาสติกที่เจาะรูแล้วครับ ส่วนในถังเป็นปุ๋ยหมักจากแหนแดงสด บวกกับเศษใบไม้ใบหญ้าที่ย่อยสลายดีแล้ว ผมก็จะเอามาผสมกับแหนแดงตากแห้งอีกทีครับ สัดส่วนก็กะกะเอาครับ ก็ใส่ดินปลูกที่เราผสม ลงไปในแก้วพลาสติกที่เจาะรูแล้ว ต้องเจาะรูให้เยอะหน่อยนะครับ เพื่อการระบายน้ำที่ดี จากนั้นก็นำต้นชวนชม ลงชำเลยครับ ดินปลูกที่มีธาตุไนโตรเจนสูง จะช่วยล่อให้รากของชวนชมออกได้ดีครับ ต้นชวนชมที่ปลูกในกระถาง ตอนแรกก็ไม่มีใบเหมือนต้นนี้ละครับ หลังจากที่ใช้ดินปลูกแบบนี้ เขาสามารถแตกใบได้เยอะมาก โดยที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี นั่นก็แสดงให้เห็นว่า แหนแดง ที่ผสมใช้เป็นดินปลูก สามารถทำให้ต้นชวนชม ตอบสนองเจริญเติบโตได้ดีเลยครับ สำหรับชวนชมต้นนี้ ก็คอยติดตามกันนะครับ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ต่อไปก็มาอัปเดตดูต้นไม้ที่ผมปลูกไว้หน้าบ้านครับ ซึ่งต้นไม้ทั้งหมดนี้ ในหลุมที่ใช้ปลูก จะใช้ปุ๋ยหมักจากแหนแดงในการปลูกครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ปลูกแบบอินทรีย์ ต้นไม้ก็งามได้ครับ ต้นนี้เป็นต้นดอกจำปีครับ กำลังแตกยอดสวยมาก จำต้นมะยมต้นนี้ได้ไหมครับ ที่ผมเริ่มปลูกจากคลิปที่ผ่านมา จากต้นเล็กนิดเดียว ต้นนี้จำชื่อไม่ได้ครับ แต่ออกดอกเยอะมาก ต้นนี้เป็นต้นดอกปีบครับ เอาไว้เป็นร่มเงาต่อไป มาดูต้นยอต้นนี้ครับ เจริญเติบโตดีมาก ต้นอะโวคาโดครับ แตกยอดได้สวยงามมาก ยังมียอดใหม่ที่กำลังจะแตก เยอะมากเลยครับ ต้นนี้เพิ่งลงใหม่ครับ ใส่ปุ๋ยหมักแหนแดงลงไป1เข่ง แปลงนี้มีต้นมะเขือเทศครับ เตรียมไม้ไผ่เป็นหลัก เอาไว้ผูกกิ่งมะเขือเทศครับ ข้าวโพดข้าวเหนียว ก็กำลังเจริญเติบโตครับ ต้นฝรั่งกิมจูครับ ผักสลัดเลดโอ๊กก็เก็บไปกินเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นต้นมะนาวแป้นครับ เป็นมะนาวแป้นพันธุ์พื้นบ้าน ผักคะน้า ก็มีให้ทยอยเก็บกินเรื่อยๆครับ กล้วยน้ำว้าที่ปลูกในหลุมแก้มลิงครับ เจริญเติบโตดีมาก สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ